สวัสดีค่ะวันนี้กันเจ็ดเรื่อง
แล้วก็ เลือกเกม
เราจะมาเล่นเกมเทล นะครับ เกมนี้ครับ เอาไว้ตรงนี้กันแล้วกันครับ นะครับ
แคทยัง
เสร็จแล้ว
เออ
อันนี้มีแค่3ตัวครับ แค่นี้ก็พอ เราจะต้องส่งลง เริ่มเข้ากลุ่มหาครับ เหมือนจะสู้ไม่ไหวนะครับทีมสีเขียว ทีมสีเขียวไม่ใช่ทีมนี้ ที่มันเลยที่มัน ไม่ยอมสู้ด้วยกันนะครับ ผมจะต้องจับแยกอ่ะ ทำไงดีต้องจับแยกด้วยครับ จะไม่ รอดครับ ผม เพราะว่ามันไม่เยอะนะครับ แล้วแบบนี้เรา ขับมาแล้ว มันเป็นอย่างนี้ก็เฉยๆนะครับ เยี่ยมมาแล้ว คราวนี้ผมจะมา2
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแบบ
ผมจะเอามา
บ้านๆนี่นะแซ่บ
3นะครับ
คือจังตัวที่แรกว่ามัน จะไปกินข้างนอกเลยกินนี่แหละก็แซ่บของเรานี่แหละ
ไม่ได้นะครับอ้ำโกงกันครับ ทำไมผมมีเอามาเยอะ จัง ตอนนั้นต้องแก้แค้นคืนนะ เฮ้ย มาทางนี้เยอะกว่าครับ บาดที่เราจะตายแล้วครับ มาอันนึงหายครับ เหมือนจะกลับเข้ากลุ่มกัน1 1เขียว เยอะกว่า นะครับ ไม่มีใครมาช่วยทางนี้เลย ทางนี้โดนลุม เหมือนหนึ่งต่อ ตายเลยนะครับ มันตายครับ แล้วแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาหนึ่งครับ